ดวงชะตารายวัน วันที่ 7 ธันวาคม 2568 คำทำนายสำหรับผู้ที่เกิดวันเสาร์ ภาพรวม วันนี้เป็นวันที่ท่านที่เกิดวันเสาร์จะรู้สึก มั่นคง และทำได้จริงมากขึ้น อิทธิพลของดาวเสาร์ซึ่งเป็นดาวประจำตัวท่าน ซึ่งเป็นดาวแห่งความอดทน และความรับผิดชอบ อาจทำให้ท่านรู้สึกแบกรับภาระไว้เยอะ แต่เมื่อเจอกับกระแสของวันที่ส่งเสริมความคิดและเทคโนโลยีใหม่ๆ จะกลายเป็นการผสมผสานที่ลงตัว ท่านจะสามารถวางแผนโปรเจกต์ที่ยิ่งใหญ่ และมีความเป็นไปได้จริง ไอเดียของท่านจะถูกนำไปปฏิบัติ และสร้างความสำเร็จได้อย่างยั่งยืน การงาน การงานมีความมั่นคงสูง ท่านจะได้รับความไว้วางใจจากผู้ใหญ่ ให้รับผิดชอบโปรเจกต์สำคัญ หากมีการนำเสนอผลงานหรือสอบสัมภาษณ์ ความหนักแน่นและวิสัยทัศน์ระยะยาวของท่าน จะสร้างความประทับใจ การติดต่อประสานงานแม้จะล่าช้าบ้าง แต่ก็สำเร็จลุล่วงด้วยดี การทำโปรเจกต์ใหม่ๆ หรือธุรกิจเสริมมีโอกาสดี โดยเฉพาะงานที่เกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ การเกษตร หรือเทคโนโลยีที่ใช้เวลานาน การเงิน การเงินอยู่ในเกณฑ์มั่นคงมาก รายรับมาจากช่องทางหลักที่สม่ำเสมอ การเจรจาด้านการเงินหรือผลประโยชน์ ต้องใช้เวลา แต่จะสำเร็จและได้ผลประโยชน์ระยะยาว ธุรกิจที่ลงทุนไว้ก่อนหน้า เริ่มให้ผลกำไร มีโอกาสได้เงินจากมรดก หรือการขายทรัพย์สินเก่าๆ ข้อควรระวังคือ อย่าเพิ่งรีบร้อนลงทุนอะไรใหม่ๆ ที่ท่านยังศึกษาไม่ดีพอ ควรเน้นการออมและการลงทุนที่ปลอดภัย ความรัก คนโสด วันนี้อาจจะยังไม่ใช่จังหวะของความรักที่หวือหวา ท่านอาจจะโฟกัสกับเรื่องงาน หรือการสร้างความมั่นคงให้ชีวิตมากกว่า หากมีคนเข้ามา เขาจะเป็นคนที่มีความเป็นผู้ใหญ่สูง จริงจังกับชีวิต อาจจะดูเคร่งขรึมถือบ้าง แต่มีความจริงใจ และพร้อมจะสร้างอนาคตร่วมกัน คนมีคู่ ความสัมพันธ์มั่นคง หนักแน่น แม้อาจจะไม่ค่อยมีเวลาหวานชื่นกันมากนัก เพราะต่างฝ่ายต่างมีภาระหน้าที่ แต่มีความเข้าใจและพร้อมจะสนับสนุนซึ่งกันและกัน ความรักคือความรับผิดชอบและความไว้วางใจ ท่านจะรู้สึกอุ่นใจที่มีคนรักอยู่เคียงข้าง สุขภาพ สุขภาพกายต้องระวังเรื่องอาการปวดเมื่อยเรื้อรัง โดยเฉพาะบริเวณหลัง ไหล่ หรือกระดูก อาจมีอาการออฟฟิศซินโดรมจากการทำงานหนัก สุขภาพใจอาจจะมีความเครียดลึกๆ หรือความกังวลเกี่ยวกับภาระที่แบกรับไว้ จิตใจอาจจะไม่ค่อยผ่อนคลายนัก แนะนำให้หาวิธีผ่อนคลายกล้ามเนื้อ เช่น การนวด หรือการยืดเหยียด และพยายามปล่อยวางเรื่องที่ควบคุมไม่ได้ อุปสรรคและสิ่งที่ควรระมัดระวังเพิ่มเติม อุปสรรคสำคัญคือ ความเครียดสะสม และการมองโลกในแง่ร้ายเกินไป ท่านอาจจะแบกรับทุกอย่างไว้คนเดียว และคิดถึงปัญหามากกว่าโอกาส นอกจากนี้ การล่าช้าของระบบหรือขั้นตอนต่างๆ อาจทำให้ท่านรู้สึกหงุดหงิด คำแนะนำแนวทางการปรับแก้ไข การงาน ฝึกฝนการมอบหมายงาน หรือ delegate ให้ผู้อื่นบ้าง ท่านไม่จำเป็นต้องทำทุกอย่างด้วยตัวเอง เชื่อใจทีมงาน และให้โอกาสพวกเขาได้แสดงฝีมือ การเงิน วางแผนการเงินเพื่อการเกษียณ หรือการลงทุนระยะยาวอย่างจริงจัง วันนี้เป็นวันที่ดีในการเริ่มต้นศึกษาเรื่องเหล่านี้ ความรัก คนมีคู่ พยายามหาเวลาพักผ่อนร่วมกัน แม้จะเป็นเวลาสั้นๆก็ตาม และสื่อสารความกังวลใจของท่านให้คนรักฟังบ้าง อย่าเก็บไว้คนเดียว